สวัสดีพี่ๆชาวนา สายมะลิทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับผมวัยรุ่นหัดทำนานะครับ วันนี้ก็ขออธิบาย มะลิ105นะครับ หรือข้าวมะลินะครับ แนวทางดูแล ลักษณะมีต้นแล้วนะครับ เหมือนภาพที่ท่านเห็นอยู่อย่างเงี้ย สมมุตินะครับ สมมุติว่าข้าวแปลงเนี้ยเป็นมะลิ นะครับ มะลิเนี่ย ถ้าเราได้ต้นแล้วนะครับ เนี่ยผมอธิบายให้ฟังนะครับ สมมุติว่าอันเนี้ยเป็น มะลิ105นะครับ เมื่อเราได้ต้นแล้วปุ๊บเนี่ย ใต้โคนต้นเนี่ย นะครับ มีหญ้าเต็มเลยนะครับ สมมุตินะ ข้าวแปลงเนี้ย ใต้ล่างเนี่ยมีหญ้าหรือว่า เราดูลักษณะเนี่ยว่าข้าวเนี่ย สวยดีหนาดีด้วยสายตาเราแล้วเนี่ยนะครับ แล้วมีลักษณะหญ้าขึ้น ท่านไม่ต้อง ไปฉีดยาเก็บครับ ถ้าคนไหนที่ลักษณะข้าวเป็นแบบนี้แล้วมีลักษณะหญ้าขึ้นมานิดๆหน่อยๆหรืออาจจะขึ้นมาเยอะกว่านี้ พวกท่านไม่จำเป็นต้องฉีดยาฆ่าหญ้าให้เสียเงินเลยครับ ปล่อยไปเลย เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าข้าวมะลิ105เนี่ย มีอายุเก็บเกี่ยว นะครับ วันที่10นะครับ พฤศจิกา ซึ่งระยะเวลาที่มันเก็บเกี่ยวเนี่ยยาวนานนะครับทำให้หญ้าที่ แตกตัวหรือว่าขึ้นมาพร้อมกับข้าวเนี่ยเขาจะสุกแก่ก่อน เพราะว่าอย่าลืมว่าหญ้ามีอายุแค่ 90 นะครับหญ้ามีอายุแค่ 90 ออกดอก 90 วันออกดอก 120 วัน พวกลูกหญ้าหรือต้นหญ้าเนี่ย มันจะตายเมื่อมันตายเพราะว่าลูกมันแก่ นะครับ เมื่อลูกแก่มันตายปุ๊บเนี่ย การ ที่หญ้ามันจะมีชีวิตชนะข้าวเนี่ย มันไม่มีทางครับเป็นไปไม่ได้ คุณต้องเอาธรรมชาติหรือ สิ่งแวดล้อมเราเนี่ยในการเข้าใจ ต้นข้าวเราเป็นหลักครับ เราอย่าไปมองหรือว่าโฟกัสว่าโอ้โห หญ้าเต็มนาเลย แล้วเราจำเป็นต้องฉีดยาฆ่าหญ้าไหม ก็ถ้าเป็นมะลิ105ไม่จำเป็นต้องฉีดครับ ปล่อยไปเลยนะครับ เน้นลักษณะต้นข้าวให้ได้มากกว่า หญ้า แค่นั้นเองในการดูแลเบื้องต้นของข้าวมะลินะครับ 2 ปุ๋ย หรือว่ายาใดๆก็แล้วแต่จำเป็นต้องใส่ไหมในลักษณะมะลิ มีลักษณะต้นหรือว่าปลูกมาแล้ว10วัน20วันมีลักษณะต้น ผมก็จะบอกว่าปุ๋ยไม่จำเป็นต้องใส่นะครับ เพราะว่าถ้าเราใส่แล้วเนี่ย เราจะได้ใบกับต้นที่สูง และก็เติบโตก่อน เวลานะครับ เมื่อมันเติบโตก่อนเวลาปุ๊บเนี่ยลักษณะโครงสร้างมันก็จะไม่แข็งแรง เขาเรียกว่า ยืดต้นมากไป และข้าวเนี่ยปกติแล้วเนี่ยมันจะไปแตกกอนะครับช่วง 30 วัน 40 วัน ซึ่งมะลิเราเนี่ยมันมีอายุนานนะครับมันแตกกอเองมันโตเองสูงเองโดยที่ไม่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ย และในจังหวะที่ผมพูดถึงการใส่ปุ๋ยเนี่ย คือหาจังหวะใส่ปุ๋ย ในช่วงระยะเวลาที่ข้าว หยุดการเจริญเติบโต แล้วนะครับเข้าใจตรงคำว่าหยุดการเจริญเติบโตไหมครับ หยุดการเจริญเติบโตในที่นี้ก็คือหยุดสร้างต้นสร้างใบแล้วกำลังจะสร้างเมล็ดอ่อน นะครับเริ่มสร้างเมล็ดอ่อนเมื่อไหร่เราจะไปใส่ปุ๋ยกันตอนนั้น ปุ๋ยตอนเริ่มสร้างเมล็ดอ่อนจะเริ่มสร้างวันที่ 15 นะครับถึง 25 กันยายนนะครับในการเริ่มสร้างเมล็ดอ่อน จังหวะที่ใส่ปุ๋ยดีที่สุดคือ20 กันยานะครับ20 กันยาเนี่ยดีที่สุดสำหรับมะลิ105นะครับ ส่วนหญ้าเนี่ย ถ้าสมมุติว่ามันมีหญ้าหลุดออกมาแล้วเราอยากจะฉีดนะครับก็แนะนำว่าฉีดได้ ในลักษณะต้นข้าว โตแล้วนะครับและมีน้ำนะครับมีน้ำก็คือฝนตกดีหรือว่าน้ำเป็นเข้าฤดูฝนหรือว่าน้ำเนี่ยเต็มนานะครับเราจะฉีดยาฆ่าหญ้าให้1รอบ นะครับเพื่อทำให้ต้นหญ้าเนี่ยมันโทรมหรือว่ามันอาน นะครับ จริงๆถ้าคนไหนที่หว่านข้าวหนานะ ไม่จำเป็นต้องฉีดเลยนะครับเพราะว่าหว่านข้าวหนาแล้วคุมแห้งตั้งแต่แรกเนี่ยส่วนใหญ่หญ้าหลุดรอดมามันก็จะหลุดรอดไม่เยอะนะครับไม่เยอะปุ๊บเราก็ไม่จำเป็นต้องมานั่ง ฉีดยานะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วยังไงหญ้าก็แก่นะครับแล้วก็หมดอายุไปเอง ส่วนใครมีอะไรที่แบบสงสัยก็ สามารถเม้นใต้ล่างได้นะครับส่วน ลักษณะเพี้ยไฟนะครับ ก็ถ้าใบข้าวไม่มีอาการยอดแดงปลายแดงหรือว่าข้าวเหลืองก็ไม่จำเป็นต้องฉีดยานะครับ และ มะลิเนี่ย ถ้ามีหนอนกอเข้าระบาดนะครับก็ไม่จำเป็นต้องฉีดยานะครับในช่วงแรกเพราะว่าระยะเวลามันนานพี่กว่ามันจะ โดนหนอนกอกินตายเนี่ยมันไม่ตายหรอกครับเดี๋ยวมันก็แตกหน่อแตกข้างขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆระยะเวลาที่สำคัญที่สุดของมะลิ105เนี่ย ก็คือ สิงหาเดือนสิงหานะครับแล้วก็เดือนกันยาสำคัญที่สุดนะครับเพราะว่าเดือนสิงหาเนี่ย มันเริ่มจะเกี่ยมตัว ตั้งท้องหรือเริ่มแต่งตัว ไม่มีระยะเวลาที่ เขาจะมา สร้างต้นสร้างใบแล้วนะครับเริ่มได้เวลาใกล้จะออกรวงแล้วนะครับและกันยาเนี่ยเป็นช่วงระยะเวลาที่เขาไม่สร้างใบไม่สร้างกอไม่สร้างต้นอ่อนแล้วเป็นระยะเวลาที่สร้างเมล็ดแล้วครับ ซึ่ง2ช่วงนี้เป็นช่วงที่สำคัญมาก และหนอนกอกับเพี้ยกระโดดมักจะมาลงใน2ช่วงนี้นะครับทำให้ ทุกท่านไม่ได้ผลผลิต นะครับก็ลองคิดตามแล้วก็คำนวณตามในสิ่งที่ผมพูดดู ช่วงแรกมาเนี่ยปุ๋ยก็ไม่จำเป็นต้องใส่นะครับเนี่ยสมมุติว่าแปลงนี้เป็นมะลิ105ถ้าข้าวเป็นแบบนี้ไม่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยไม่จำเป็นต้องฉีดยาใดๆเลยปล่อยให้มันเติบโตตามธรรมชาติฝนตกก็ ปิดคันนาไว้นะครับแล้วก็ ปิดไว้แล้วถ้าคนมีน้ำก็ปล่อยน้ำเข้าบ่อไปนะครับปล่อยแห้งปล่อยเปียกอยู่อย่างเงี้ยให้มันเติบโตไปตามธรรมชาติมีความแข็งแรงของต้นของใบตามธรรมชาติไปไม่จำเป็นต้องไปเร่ง นะครับปุ๋ยให้ต้นมันอ่อนให้ใบมันอ่อนให้มันยาวให้มันสูงสุดท้ายมันก็ไปล้มล้มผลผลิตก็ไม่ได้แล้วแถมจะต้องมาเสียตังค์ฉีดยาไม่หยุดไม่หย่อนนะครับจำไว้เสมอว่า ข้าวทุกสายพันธุ์เมื่อเราใช้ปุ๋ยเคมีเข้าไปหรือ หว่านปุ๋ยเคมีเข้าไป ข้าวเนี่ย ก็จะโต แล้วก็ใบอ่อนต้นอ่อน ทำให้เกิดหนอนเกิดเชื้อราได้ง่ายนะครับโดยเฉพาะ ข้าวที่มีอายุนานๆ ไม่มีความจำเป็นต้องรีบใส่ปุ๋ยนะครับขอบอกก่อน ส่วนเรื่องว่าถ้าไม่ใส่ปุ๋ยจะแตกกอไหม ข้าวอายุนานแตกกอเองโดยไม่พึ่งพาปุ๋ยครับธาตุอาหารในดินเพียงพอที่พืชจะเดินลากไปหาอาหาร นะครับ ซึ่ง ถ้าคนไหนไม่เชื่อก็ใส่ไปเลยครับไม่เห็นผมไม่ได้มาบอกโอ้ยอย่าใส่อยากใส่ใส่เลยนะครับอยากทำอะไรทำเลยนะครับผมก็แค่แนะนำคนที่อยากจะได้ผลผลิตเยอะขึ้น อยากจะลดต้นทุนและได้ผลผลิตมากกว่าเก่า ไม่อยากเกิดปัญหาเพี้ยเกิดปัญหาเชื้อราเกิดปัญหาหนอน แล้วมีคำถามมาว่าถ้าข้าวแจ้แคะแกน ก็ปล่อยให้มันแจ้แคะแกนไปนะครับมันแจ้แคะแกนมันก็ไม่ได้ส่งผลต่อผลผลิตได้น้อยได้มากเพราะสุดท้ายแล้ว การจะเพิ่มผลผลิตหรือการเริ่มดูแลใส่ปุ๋ยเนี่ย เราจะไปเริ่มเดือนสิงหา นับวันที่1เดือนนั้นนะครับ เพราะตลอดระยะเวลาที่เราปลูกมาเนี่ย ไม่ว่าจะคุณจะปลูกเดือนสิงหาคุณจะปลูกเดือนไหนก็แล้วแต่ระยะเวลาที่คุณปลูกมาเนี่ย มันเป็นเพียงแค่การปลูกเพื่อหนีอะไรครับ หนีน้ำท่วม หนีแล้ง นะครับ ทำให้ต้นเติบโตแข็งแรงทนน้ำทนฝนทนสภาพแล้งหรืออาจจะน้ำมาช้าหรืออาจจะมาเร็วคนก็เลยรีบปลูก เข้าใจตรงนี้ไหมครับ นี่แหละครับคือประเด็นเราปลูกเพราะเราต้องการให้มันได้ต้นจะได้หนีน้ำท่วมได้เราปลูกเพราะเรากลัวว่า ปลูกไปแล้วเนี่ยถ้าสมมุติน้ำมันมาเร็วเนี่ยข้าวก็จะโดนน้ำท่วมตายเราก็เลยรีบปลูกเอาต้นแล้วเราจะบำรุงเพื่ออะไรในเมื่อเรารู้จุดประสงค์ที่เราจะปลูกแล้วเนี่ย เราปลูกเพราะอะไรเราปลูกเพราะเราจะเอาต้น แล้วเราจะรีบใส่ปุ๋ยรีบบำรุงไปเพื่ออะไรสุดท้ายแล้วข้าวมันเติบโตเองนะครับถ้าคุณอยากบำรุงเอาเวลาไปบำรุงช่วงสิงหากันยานะครับ แค่นั้นเอง โอเคนะครับคงชัดเจน EP เนี้ยนะครับก็คงจะเป็นสิ่งที่อยากจะอธิบายให้ฟังนะครับฉะนั้น อย่ารีบบำรุงถ้าคนไหนอยากบำรุงอ่ะเต็มที่นะครับเต็มที่ก็บำรุงไปเลยนะครับไม่มีใครว่าคุณหรอกบำรุงไปเกิดปัญหาแล้วก็ หายามาฉีดเอาแล้วกันนะครับอันนี้เราแนะนำในคนที่แบบไม่อยากฉีดยาไม่อยากแบบมีปัญหามากมายเนาะ อย่าลืม มันไม่ใช่นาปังมันเป็นมะลินะครับนาปังอายุมันสั้น เวลามันน้อย เราเลยต้องใส่ปุ๋ยใส่ยาเยอะๆเพราะเวลาในการให้ผลผลิตอ่ะมันเร็วนะครับมันมีอายุแค่90วัน100วันก็เกี่ยวแล้วแต่นาปีเนี่ยมีอายุต้อง4เดือน6เดือนคุณจะรีบใส่ไปไหน โอเคนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่รับชมจนจบนะครับแปลงนี้ก็เป็นวิวบรรยากาศนาปังกข107นะครับแล้วก็กำลังจะทำใหม่อีกแปลงหนึ่งฝั่งนู้นนะครับ ว่าจะลง RJ33 นะครับก็เดี๋ยวรอฝากผลงาน RJ33 แปลงนู้นด้วยนะครับ ไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับ